สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกที่ดูแล้วก็ติดตามทุกท่าน และก็สวัสดีสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกกันด้วยนะครับ เข้ามารับชมกันแล้วนะครับให้ทุกท่านกดติดตามทางช่องของเราเอาไว้เลยนะครับ ถ้าอยากจะมีข้อมูลไว้ใช้เป็นแนวทางเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลในทุกๆงวด ก่อนที่ผลประกาศรางวัลจะออกในแต่ละงวดนั้น ผมก็จะมาแบ่งปันวิธีการคำนวณให้ทุกท่านได้จดสูตรเก็บเอาไว้ใช้กันนะครับ และสำหรับท่านใดที่บวกเลขไม่เป็นคิดคำนวณไม่เป็นนั้น ผมเองก็จะมีการจับคู่ฟันธงให้ด้วย ก่อนที่ผลประกาศจะออกมาในแต่ละงวดนั้นทุกท่านก็สามารถเข้ามารับชมแล้วนำข้อมูลไปใช้เป็นแนวทางกันได้เลยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดทุกข้อมูลที่ผมนำมาแบ่งปันให้ทุกท่านกดติดตามเอาไว้นะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็มีสูตรดีสูตรเด็ดมาแบ่งปันกันอีกแล้ว ก็เป็นสูตร2ตัวล่างรัฐบาลงวดวันที่2มกราคม2569นั่นเองนะครับ สำหรับงวดวันที่2มกราคม2569นี้ผมจะใช้สูตรตัวนี้คำนวณและจับคู่ฟันธงตัวเลขให้ทุกท่านได้นำไปใช้เป็นแนวทางกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้หลักการคำนวณ เรามาดูเลขที่มีโอกาสจะมาในรางวัล2ตัวล่างรัฐบาลงวดที่จะถึงนี้กันนะครับ งวดวันที่2มกราคม2569เลข16ชุดที่ผมได้จับคู่ด้านหน้านี้ เป็นเลขที่คำนวณและจับคู่ฟันธงให้นะครับ ก็ไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลติดไม้ติดมือเอาไว้นะครับ โอกาสที่จะถูกรางวัลมีนะครับเพราะว่าสูตรตัวนี้ก็ถูกติดต่อกันมาหลายงวดแล้ว นำมาแบ่งปันให้ทุกคนได้วิเคราะห์และพิจารณานำไปใช้กันนะครับ สำหรับทุกท่านที่กำลังมองหาข้อมูลไว้ใช้เป็นแนวทางนั้น ก็แคปหน้าจอหรือว่าจดตัวเลขตรงนี้ไปใช้กันได้เลยนะครับ ส่วนท่านใดที่อยากจะได้สูตรตำราเก็บเอาไว้ใช้ เราจะมาเรียนรู้หลักการคำนวณกันนะครับ และสำหรับท่านใดที่คิดว่า16ชุดนี้มันเยอะ อยากจะได้น้อยชุดกว่านี้ ซึ่งสูตรตัวนี้คำนวณตัดออกมาแล้วจาก16เหลือ1ชุดได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการคำนวณในคลิปนี้กันนะครับ ไปเริ่มกันเลยนะครับ มาดูที่มาที่ไปของการคำนวณเลขเด่นและการตัดเลขเด่นให้ได้ชุดเดียวเขาทำกันอย่างไรนะครับ เราจะมาคำนวณที่งวดวันที่16พฤศจิกายน2568งวดนี้คำนวณออกงวดวันที่1ธันวาคม2568นะครับ มาเริ่มที่หลัก10รางวัล2ตัวล่างรัฐบาลกันก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับเป็นการใช้ตำแหน่งหลัก10รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1ตัวที่ผมวงสีแดงตรงนี้นะครับ เป็นเลข8ดึงเลข8มาวางก่อน และจากนั้นให้ทำเครื่องหมายบวกด้านหน้า และด้านหลังเอาไว้ เดี๋ยวเราจะมาหาตำแหน่งที่ต้องเอามาวางด้านหน้า และด้านหลังกันต่อนะครับ ต่อไปมาดูที่หลักหน่วยตัวที่จะต้องวางตรงกลางอย่างเดียวนะครับ ใช้หลักร้อยรางวัลที่ 1 หลัก 10 รางวัล 2 ตัวล่าง มี 1 และ 3 นะครับ บวกกันเลยนะครับ ได้ผลลัพธ์เป็น 4 วางเลข 4 เสร็จแล้วทำเครื่องหมายบวกด้านหน้า และบวกด้านหลังเอาไว้ เดี๋ยวเราก็จะมาหาตัวที่ใช้วางด้านหน้าและด้านหลังเหมือนกันนะครับ มาดูที่หลัก 10 กันต่อนะครับสำหรับตำแหน่งหลัก 10 นะครับ ตัวที่จะต้องวางด้านหน้า ดูที่ปากกาเมจิกสีน้ำเงินนะครับ ว่าใช้ตัวไหนกันบ้าง ใช้หลักหน่วยรางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 2 หลักหน่วยรางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 1 2 ตัวนี้นะครับบวกกัน มีเลข 2 กับเลข 9 บวกกันเป็น 11 ใช้เลข 1 เอา 1 กับ 8 บวกกันเป็น 9 และเอา 9 ตัวนี้บวก 3 แต้ม 9 บวก 3 ผลลัพธ์เป็น 12 ได้เลข 2 นะครับ 2 บวก 3 ผลลัพธ์ได้เป็น 5 และ 5 บวก 3 ผลลัพธ์ได้เป็น 8 เราคำนวณมาแล้วนะครับ เลขเด่นที่มีโอกาสจะมาในรางวัล 2 ตัวล่างรัฐบาลมีเลขทั้งหมด 4 ตัวก็คือ 9 2 5 8 นะครับสำหรับหลัก 10 ต่อไปมาดูที่หลักหน่วย ดูปากกาเมจิกสีน้ำเงินนะครับ ใช้หลักแสนรางวัลที่ 1 หลัก 10 รางวัลที่ 1 ได้เป็นเลข 4 บวกเลข 4 เป็น 8 วางด้านหน้า 8 บวกกับ 4 เป็น 12 วางเลข 2 นะครับ แล้วก็บวก 3 แต้ม ก็จะเป็น 5 5 บวก 3 แต้มก็จะเป็น 8 8 บวก 3 แต้มก็จะเป็น 11 ใช้เลข 1 เราได้เลขเด่นหลักหน่วยมาแล้วนะครับ 4 ตัวเช่นกันมี 2 มี 5 มี 8 มี 1 จับคู่ทั้ง 2 หลัก มันจะได้ 16 ชุดแบบนี้นะครับ เป็น 16 ชุดแบบนี้ ที่ผมเรียนให้ทราบว่าสูตรตัวนี้สามารถตัดจาก 16 ชุดเหลือ 1 ชุด เราจะต้องหาตำแหน่งที่จะเอามาวางด้านหลังตรงนี้ หลัก 10 และหลักหน่วย ผมจะเรียนให้ทุกท่านทราบกันก่อนนะครับตำแหน่งตรงนี้ตัวตรงกลาง เราจะต้องวางตรงกลางเพื่อที่จะเอามาบวกกับตัวด้านหลังและตัวด้านหน้า และตัวด้านหน้ากับตัวด้านหลังอย่าสลับกันนะครับ มันเป็นสูตรคนละสูตรกัน แต่เราใช้ตัวเดียวบวกเหมือนกันนะครับ คือตัวเดียวกันนั่นเอง ที่ผมเรียนให้ทราบว่าต้องวางตรงกลาง ต้องวางอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ อย่าเอาไปอยู่ด้านหน้าหรืออยู่ด้านหลังโดยเด็ดขาด ต่อไปนะครับ มาดูตำแหน่งที่จะต้องเอามาวางด้านหลังของหลักสิบ เราใช้ผลประกาศของงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 คำนวณ เราต้องใช้พวกนี้บวกกันนะครับ และผลลัพธ์ที่บวกออกมาได้นั้น ได้ผลลัพธ์คือ เลข 14 แต่จะเป็นการใช้เลข 4 วาง ทุกคนที่ได้รับสูตรไปก็น่าจะเข้าใจนะครับ 8 กับ 4 บวกกันเป็น 12 และ 2 เอามาบวก 5 แต้ม บวก 5 แต้มเพื่อที่จะเอาเลขตัวแทนของเลข 2 มาใช้อีก 1 ตัว ตัวแรกไม่มาอาจจะมาตัวที่ 2 นั่นเอง เราจะเอาตัวที่ซ้ำกัน ตัวที่ซ้ำคือตัวเลขที่เหมือนกัน แบบนี้ ตัวไหนไม่ซ้ำเราตัดทิ้ง ไม่ต้องเก็บเอาไว้ใช้นะครับ ตัดทิ้งให้หมด และเราจะได้เลขเด่น 1 ตัว เห็นไหมครับ นี่คือการตัดเลขเด่นจาก 4 ตัวให้เหลือ 1 ตัว อย่างตำแหน่งหลัก 10 เราตัดออกมาแล้วได้เลข 2 นะครับ ต่อไปมาดูที่หลักหน่วยกันบ้าง ตำแหน่งตัวสุดท้ายตัวนี้ บวกออกมาแล้วนะครับ ได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นเลข 3 วางเลข 3 ลงไปนะครับ 4 และ 3 บวกกันเป็น 7 7 บวกกับ 5 ผลลัพธ์เป็น 12 ได้เลข 2 นะครับ เห็นไหมครับ อย่างงวดนี้หลักหน่วยมีเลข 7 กับเลข 2 มันเป็นเลขตัวแทนกันนะครับ แต่หลักหน่วยมันจะมาตัวที่ 2 เห็นไหมครับ เราต้องใช้ 2 ตัวนะครับ ตัวแรกไม่มาอาจจะมาตัวที่ 2 อย่างหลักหน่วยงวดนี้มาตัวที่ 2 นั่นเอง ตัวแรกเราก็ตัดทิ้ง เพราะว่ามันไม่มีตัวซ้ำตัดทิ้งให้หมดนะครับ เราได้ตำแหน่งหลักหน่วยก็จะเป็นเลข 2 เด่นตัวเดียว แบบนี้นะครับ ก็จะได้ 1 ชุดแล้วนะครับ เป็นเลข 22 ฟันธง1ธันวา2568 ในรางวัล 2 ตัวล่าง ไปดูกันนะครับ งวดวันที่1ธันวา2568 2 ตัวล่างรัฐบาลออกเลข 22 นะครับ 1 ชุดผลประกอบการที่เราได้ทำการจับคู่เอาไว้ 22 หลักการคำนวณนะครับ วิธีการคำนวณตัวแรก ตัวนี้เราต้องหาเลขเด่นให้ได้ 4 ตัวมาก่อน 4 ตัวมาตัวนะครับ หลักหน่วยก็เช่นกันนะครับ 4 ตัวมาตัวนะครับ สูตรตัวนี้เราอย่าเอาสลับตัวสลับตำแหน่งกันนะครับ ตัวไหนวางด้านหน้า ตัวไหนวางด้านหลัง ตำแหน่งของมันต้องวางตำแหน่งของมันอย่างเดียว หลักหน่วยก็เช่นกันนะครับ หวังว่าทุกท่านจะเข้าใจในวิธีการคำนวณของสูตรตัวนี้ และนี่ก็คือการตัดจากเลข 16 ชุด ให้เหลือ 1 ชุด เราต้องมาคำนวณตำแหน่งตรงนี้ หาผลลัพธ์ตำแหน่งตรงนี้ให้ได้ และสูตรตัวนี้ผมจัดส่งให้กับสมาชิกทุกคนแล้ว ทุกคนที่ได้รับสูตรไปแล้ว เลข 1 ชุดที่ผมตัดจาก 16 ชุดนี้ ก็จะได้แค่ 1 ชุดเท่านั้นเป็นเลขที่เน้นให้นะครับ ท่านใดอยากจะได้สูตรตำราเอาไว้ใช้ ตัดเหลือ 1 ชุด หรือบวกเลขไม่เป็นคำนวณไม่เป็นอยากจะได้ชุดเดียว หางเดียว 0968473875 0807925266 2 เบอร์และ 2 ID Line นี้ สามารถแอดมาเพื่อขอรับสูตรตัวนี้ และเลขที่ตัดชุดเดียวไปเป็นแนวทางกันได้เลยนะครับ หลักการคำนวณมีทั้งถูกและผิดนะครับทุกท่านเองต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย การที่ผมมาทำตรงนี้ให้ดูเพื่อเป็นแค่แนวทางเท่านั้น ท่านใดที่จะตัดสินใจนำข้อมูลตรงนี้ไปใช้ ก็ขึ้นอยู่กับตัวท่านเป็นคนตัดสินใจนะครับ ตรงนี้ไม่มีใครมาบังคับท่านได้ ท่านใดที่ชอบเลขที่เกิดจากการคำนวณก็สามารถวิเคราะห์และพิจารณานำไปใช้กันได้ นะครับ ผิดและถูกประการใดผมเองต้องขออภัยไว้นะ ที่ตรงนี้ด้วย นะครับผมและก็สนับสนุนให้ทุกคนนำข้อมูลตรงนี้ใช้เป็นแนวทางเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ต่อไปนะครับจะเป็นการใช้ผลของงวดวันที่1ธันวาคม2568คำนวณออก16ธันวาคม2568มาดูที่หลัก10รางวัล2ตัวล่างรัฐบาลกันก่อนนะครับ เราใช้ตำแหน่งหลัก10รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1เป็นเลข3นะครับวางเลข3ลงไปจากนั้นทำเครื่องหมายบวกด้านหน้าและด้านหลังเอาไว้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราจะมาหาตำแหน่งที่ใช้วางด้านหน้าและวางด้านหลังกันต่อนะครับ มาดูที่หลักหน่วยกันบ้างนะครับตัวที่ใช้วางตรงกลางนะครับก็จะเป็นการใช้หลักร้อยรางวัลที่1หลัก10รางวัล2ตัวล่าง2ตัวนี้บวกกันก่อนนะครับ ได้2กับ2บวกกันผลลัพธ์ที่ได้เป็น4วางเลข4เสร็จแล้วทำเครื่องหมายบวกด้านหน้าด้านหลังเอาไว้เหมือนเดิมนะครับ เราจะมาหาตัวที่ใช้วางด้านหน้าของหลัก10กันก่อนนะครับ ก็จะเป็นการใช้หลักหน่วยรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2และหลักหน่วยรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1 9และ7บวกกันผลลัพธ์ที่ได้เป็น16วางเลข6ด้านหน้า6กับ3บวกกันเป็น9เอา9บวก3แต้มนะครับผลลัพธ์ที่ได้เป็น12ใช้เลข2วางนะครับ2บวก3ผลลัพธ์ก็จะเป็น5และ5บวกกับ3ผลลัพธ์ก็จะเป็น8สำหรับเลขเด่นหลัก10เราก็จะได้มา4ตัวเหมือนเดิมนะครับมี9มี2มี5และมี8ต่อไปมาดูเลขเด่นของหลักหน่วยกันบ้าง เราใช้ตำแหน่งหลักแสนรางวัลที่1หลัก10รางวัลที่1 2ตัวนี้บวกกันนะครับ4กับ5บวกกันเป็น9ได้9กับ4บวกกันนะครับผลลัพธ์ที่ได้เป็น13ใช้เลข3วางนะครับจากนั้นบวก3แต้ม ก็จะเป็น6 6บวก3แต้มก็จะเป็น9และ9บวก3แต้มเป็น12ใช้เลข2วางนะครับ ได้เลขเด่นหลักหน่วยมา4ตัวเช่นกันนะครับก็จะมี3มี6มี9และก็มี2ต่อไปจะเป็นการตัดเลขเด่น4ตัวให้เหลือ1ตัวเราจะต้องหาผลลัพธ์เพื่อที่จะเอามาวางตัวด้านหลังให้ได้เหมือนเดิมนะครับ สำหรับหลัก 10 บวกออกมานะครับได้ผลลัพธ์ก็คือ เลข 7 เราจะทำการวางเลข 7 ลงไปนะครับ3กับ 7 บวกกันเป็น 10 ได้ 0และเอา 0 ตัวนี้บวก 5 แต้มก็จะได้เป็น 5 ใช้เลข 2 ตัวนะครับเป็นเลขตัวแทนกันนะครับเลข 0 กับเลข 5 เป็นเลขตัวแทนของมันนั่นเองนะครับ ตัวแรกไม่มาอาจจะมาตัวที่ 2 และงวดนี้หลัก 10 มาตัวที่ 2 นั่นเองนะครับตัวที่ซ้ำกันคือเลข 5 ตัวอื่นเราก็ตัดออกนะครับไม่ต้องเก็บไว้ นี่คือการตัดเลขเด่น4ตัวให้เหลือ1ตัวนะครับหลัก 10ได้เป็นเลข 5 1 ตัว ต่อไปนะครับเราจะมาดูที่ตำแหน่ง หลักหน่วยกันบ้าง สำหรับตำแหน่งหลักหน่วยผลบวกตัวสุดท้ายเราใช้ผลวันที่1ธันวาคม2568บวกออกมาแล้วนะครับได้ผลลัพธ์คือเลข 8 นั่นเองนะครับเราจะวางเลข 8 ลงไปตัวสุดท้ายแบบนี้ และเอา 4 กับ 8 บวกกันผลลัพธ์เป็น 12เราเอาเลข 2 บวกเลข 5 ก็จะได้เป็น 7 2 กับ 7 เป็นเลขตัวแทนกันนะครับ ตัวที่ซ้ำกันงวดนี้หลักหน่วยได้เป็น เลข 2 นะครับ ซ้ำกัน 1 ตัว และตัวอื่นเราก็ต้องตัดมันออกให้หมดนะครับ ได้หลักหน่วยเป็นเลข 2 ตัวเดียว และเราจะทำการจับคู่ได้เป็น 5 2 1 ชุด เล่นกลับตัวก็จะได้ 2 5 ก็จะได้ 2 ชุดนั่นเองนะครับ นี่ก็คือวิธีการตัดนะครับและก็ฟันธงน่าจะมาในรางวัล2ตัวล่างรัฐบาล16 ธันวาคม 2568 นั่นเองนะครับ ไปดูผลประกาศกันนะครับ16 ธันวาคม 2568 รางวัล2ตัวล่างเลขที่ออกก็คือเลข 52 มาดูนะครับ หลัก 10นะครับมี 9 2 5 แล้วก็ 8 เราตัดแล้วเอาตัวซ้ำ1ตัวก็คือเลข 5 มาตรงนะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับมี 3 มี 6 มี 9 มี 2 ตัดออก 3 ตัวหรือ 1 ตัวก็คือเลข 2 ตัวที่ซ้ำกัน มันจะมีตัวซ้ำ1ตัวทุกงวด เราสามารถตัดได้นะครับจาก 16 ชุด ให้เหลือ 1 ชุดแบบนี้ 1 ชุดเล่นกลับตัวได้ 2 ชุดนะครับ นี่ก็คือการตัดจากตัวเลขทั้งหมด 16 ชุดแบบนี้ ซึ่งสูตรวิธีการตัดตัวนี้ สมาชิกผมได้จัดส่งให้กับ ทุกท่านที่ทักมาขอแล้วนะครับ และท่านใดที่โทรมาสอบถามอยากจะได้ตำราและ การฟันธงชุดเดียวที่ตัดออกจาก 16 ชุดนี้ ก็ตัดให้เรียบร้อยนำข้อมูลไปใช้เป็นแนวทางกันได้นะครับ สำหรับข้อมูลตรงนี้นะครับท่านใดที่รับชม2ตัวอย่างแล้วยังไม่เข้าใจ หรือว่าอยากจะตัดตัวเลขให้เหลือ1ชุดแบบนี้ 0968473875 0807925266 2 เบอร์และ 2 ID Line นี้แอดกันเข้ามานะครับ จะโทรก็โทรได้ทั้ง 2 เบอร์นะครับ หรือว่าจะแอดไลน์ก็แอดไลน์ได้ทั้ง 2 เบอร์นะครับ ทุกท่านอย่าลืมนะครับ หลักการคำนวณนั้นมีทั้งถูกและผิด ทุกท่านเองต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ การที่ผมมาทำตรงนี้ให้ดูนั้น เพื่อเป็นแค่แนวทางอย่างเดียวนะครับ การที่ทุกท่านจะตัดสินใจนำข้อมูลตรงนี้ไปใช้ ก็ขึ้นอยู่กับตัวท่านเป็นคนตัดสินใจนะครับ ที่ผมมาทำตรงนี้ให้ดูเพื่อเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ และก็สนับสนุนให้ทุกท่านนำข้อมูลตรงนี้ไปใช้เสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ไม่สนับสนุนให้นำไปเล่นในสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เรามาดูนะครับ จากตัวอย่างที่ 1 และตัวอย่างที่ 2 เปรียบเทียบดูได้นะครับ ว่าเราใช้ตำแหน่งเดิมหรือเปล่านะครับ มีเวลาว่างนำสูตรไปคำนวณย้อนหลังดูก่อนนะครับ ถ้าชื่นชอบค่อยตัดสินใจทักขอรับตำราวิธีการตัดให้เหลือ 1 ชุดนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ งวดวันที่ 16 ธันวาคม 2568 งวดนี้จะเป็นการคำนวณออกงวดวันที่ 2 มกราคม 2569 นั่นเองนะครับ มาเริ่มที่หลัก 10 รางวัล 2 ตัวล่างรัฐบาลเหมือนเดิมนะครับ หลัก 10 รางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 1 ได้เป็นเลข 1 วางลงไปนะครับ ทำเครื่องหมายบวกด้านหน้าและด้านหลังเอาไว้เหมือนเดิมนะครับ ต่อไปนะครับมาดูที่หลักหน่วย ใช้หลักร้อยรางวัลที่ 1 บวกหลัก 10 รางวัล 2 ตัวล่าง 8 และ 5 บวกกันผลลัพธ์เป็น 13 ได้เลข 3 วาง ทำเครื่องหมายบวกด้านหน้าด้านหลังเอาไว้เหมือนเดิมนะครับ ต่อไปนะครับตัวที่ใช้วางด้านหน้าของหลัก 10 ดูปากกาเมจิกสีน้ำเงินนะครับ หลักหน่วยรางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 2 บวกหลักหน่วยรางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 1 6 และ 4 บวกกันเป็น 10 ได้ 0 0 กับ 1 บวกกันเป็น 1 1 บวก 3 เป็น 4 4 บวก 3 เป็น 7 7 บวก 3 เป็น 10 ใช้ 0 นะครับ ได้ 4 ตัวเหมือนเดิมนะครับ มี 1 มี 4 มี 7 และก็มี 0 ต่อไปมาดูที่หลักหน่วย หลักแสนรางวัลที่ 1 หลัก 10 รางวัลที่ 1 7 และ 9 บวกกันเป็น 16 ใช้ 6 วาง 6 กับ 3 บวกกันเป็น 9 9 บวก 3 นะครับ ผลลัพธ์คือ 12 ใช้ 2 วาง 2 บวก 3 เป็น 5 และ 5 บวก 3 เป็น 8 นี่คือหลักหน่วยนะครับ มี 9 มี 2 มี 5 และก็มี 8 เมื่อเราเอาทั้ง 2 หลักนี้มาจับคู่กัน ก็จะเป็น 16 ชุดแบบนี้ เห็นไหมครับ 1 4 7 0 9 2 5 8 นี่คือเลขที่เกิดจากการคำนวณนะครับ วันที่ 2 มกราคม 2569 นี้ เลขที่จับคู่ 16 ชุดนี้ให้ แคปหน้าจอนะครับ หรือว่าจดไปเป็นแนวทางกันได้สำหรับท่านใดที่อยากจะได้ชุดเดียวเน้นๆแบบนี้ ให้เอาตำราสูตรการตัดชุดเดียวมาใช้ ด้วยการหาตำแหน่งตัวสุดท้ายตรงนี้ ตำแหน่งตรงนี้และสูตรตัวนี้ผมได้จัดส่งให้กับทุกท่านที่ ทักขอรับสูตรแล้วนะครับตัวเดียวเท่านั้นตัวสุดท้าย บวกตัวเลขเป็นนะครับไม่ยุ่งยากถ้ารู้ที่มาที่ไปของตัวนี้สามารถตัดจากเลข4ตัวเหลือแค่1ตัวได้ทั้งหลัก10และหลักหน่วยเพราะเราใช้เลข2ตัวเป็นเลขตัวแทน นะครับเลขตัวแทนนี้เราจะตัดออกเอาแค่ตัวซ้ำเท่านั้นนะครับหลักหน่วยก็เช่นกัน บวก5แต้มทุกครั้งด้วยนะครับสำหรับเลขตัวแทน เราจะได้1ชุดทันทีถ้าเรารู้ตำแหน่งตรงนี้ นะครับตัดจาก16ชุด ด้วยการเรียนรู้สูตรตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ 0968473875 0807925266 จะแอดไลน์หรือว่าโทรก็ได้ทั้ง2เบอร์นะครับ ท่านใดที่คิดว่า16ชุดมันเยอะไปนะครับก็เอาชุดเดียวเน้นๆไปนะครับ สำหรับการคำนวณเลขเด่น2ตัวล่างรัฐบาลในคลิปนี้นะครับก็หวังว่าทุกท่านจะนำข้อมูลตรงนี้ ไปใช้เป็นแนวทางเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียวนะครับ ผมไม่สนับสนุนให้นำไปเล่นในสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น การคำนวณนั้นมีทั้งถูกและผิด ที่ผมมาทำตรงนี้ให้ดูเพื่อเป็นแค่แนวทางเท่านั้น และการที่ทุกท่านจะตัดสินใจนำข้อมูลตรงนี้ไปใช้ ก็ขึ้นอยู่กับตัวท่านเป็นคนตัดสินใจนะครับ ที่มาทำตรงนี้ให้ดูเพื่อเป็นแค่แนวทางอย่างเดียวเราเรียนรู้หลักการคำนวณนะครับนำตัวเลขที่เกิดจากการคำนวณไปประยุกต์ใช้เป็นแนวทางเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลกันดีกว่านะครับอย่างน้อยเลขที่เราคำนวณนั้นเรารู้ที่มาที่ไปของมันในแต่ละหลักซึ่งทุกหลักทุกตำแหน่งมีที่มาที่ไปแน่นอนสำหรับท่านใดที่ได้รับสูตรไปแล้วก็น่าจะทราบกันดีและตัดเน้นๆให้แล้ว1ชุดก็นำไปใช้กันได้เลยนะครับ คลิปนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคมีลาภต้อนรับปี69กันทุกคนนะครับสวัสดีครับ